ครับฉลามครับ
ครับ
โอ้โหวันนี้รอเลย
<chuckles> ครับ
ชิวๆเลย
ครับ
สามเสียง แชมป์คนใหม่
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้รูปเกมที่ชกที่ช่อง 7
ก็ อีทีเขาก็มาแข็งแรงดีครับ
แล้วรูปเกมของเราล่ะวันนี้ถือว่าพอใจมากๆไหมกับฟอร์มของเรา นี่ยังไม่พอใจอีกเหรอ
ไม่นะ ครับผมมันอืดนะ
โอ้โหนี่ชนะขาดเลยนะ
ดูว่ามันหนีเยอะหนีเยอะไป
อืดเหรอหรืออะไร อ๋อนี่เยอะเหรอ
ครับผมว่านะผมต่อยเยอะไป
อ๋ อคือไม่พอใจตรงถอยเยอะ
ครับ
เรื่องของอาวุธล่ะยังไงบ้าง
ออกก็ออกไม่ถึงกับเยอะเกินนะ
เราหยุดนานแล้วหรือเปล่า
ใช่ครับ
หยุดกี่เดือนนะครับ
6 เดือนครับ6 เดือนกว่า
อ๋อโห วันนี้หมดแรงไหม
มันไม่หมดนะครับแต่มันอืดอะมัน
อืดเหรอ
เหมือน
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าคะแนนออกมา49 47 3เสียงเลยนะ
อ๋อครับ
ตอนที่ปลายยกห้าที่เขาออกไปเต้นมั่นใจอ่ะที่ทีเขาออกไปเต้นอ่ะตอนนั้นเรารู้สึกอะไรรู้สึกยังไง
ก็ตอน
มีกังวลไหมเอ้ยจะกรรมการจะสวนหรือเปล่าวะอะไรเงี้ย
ผม ไม่ครับว่าพี่เลี้ยงบอกว่าเราเป็นต่อแล้วครับ
อ๋อไปต่อเยอะด้วยเนาะ
ครับ
เรารู้ไหมเรารู้ราคาไหมตอนนั้น
ไม่นะแต่พี่เลี้ยงบอกว่าครับ
รู้แต่ว่าเป็นต่อ อ๋อรู้แต่ว่ารูปเกมได้เปรียบอะไรประมาณนี้
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ่ะแล้วชนะลงมาแล้วเป็นไงบ้างแชมป์เส้นนี้
ก็ ภูมิใจในระดับหนึ่งอะ
ภูมิใจระดับหนึ่งแต่ยังไม่ที่สุด
ครับ
เราเคยเป็นแชมป์อะไรมาบ้างที่ผ่านมา
เออช่อง 7เนี่ยแล้วก็ลุมพินี
รุ่นไหนบ้าง
122สองเส้นเนี่ย
122 สองเส้นสองสมัย
ครับ
แล้วก็มา 120 30เลย
แล้วก็ ครับ
26ลุมพินี
ครับสอง
อ๋อ
26ก็สองสมัย
เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็30 ช่อง
ครับ
7
ครับ
น้ำหนักของเราตอนนี้มันเต็มเวทหรือยัง130
ผมครั้งแรกอะต่อย129ครึ่งอะ
ทำต่ำสุดได้เท่าไหร่ตอนนี้
กลางคืนก็127อะ
27ทำได้เหรอโอ้โหแต่ไฟนี้129ครึ่งเลยเนาะ
ครับ ครับกลางวันเลย
เวทที่เคยต่อยเยอะที่สุดแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
อ๋อแล้วไฟต่อไปต่อยเวทไหนอะ
มันยังไม่รู้เลยต้องอยู่ที่โปรโมเตอร์
อ๋อได้หมดเลยเนาะ
ครับ
อ๋อ ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์เขาจะประกบ
ครับ
มีเล็งๆไว้ไหมเจอใครไหม หรือได้หมด
มองว่า ไม่แน่อาจจะคมประตักบ้าง
ร
ไม่แน่ใจนะเดี๋ยว
อเคยต่อยปะมีครับ
ไม่อะ
เอาไม่เคยเหรอ
ครับ
อ๋อเคยประกบปะหรือยังไง
ก็เคยนะครับ
อ๋อแต่ไม่ได้ต่อยกัน
ครับ
แล้วไฟนี้มีอัดฉีดเยอะไหมฮะ
ก็จาก <chuckles>
ได้ไหม กับพระจันทร์ฉายอีกรอบได้ไหม
จาก ผม <chuckles> เอย อ่ะ
นนเล่นเนี่ย
ลูกพี่ผมพี่ลูกพี่ผม
ลูกพี่ใช่ไหม
ลูกพี่ผม
อาชีพเท่าไหร่ไฟนี้
จากในหัวก็100,000แล้วครับ
แล้วมียังที่อื่นไหม
มีนาชู นายุทธนะแล้วก็
เยอะอยู่เนาะ
ครับ
นนไม่หน่อย เคยต่อยกับพระจันทร์ฉายกี่ครั้ง แต่ว่าดูหุ่นดิตอนเนี้ยมันไม่ได้กันแล้วอ่ะ
อ่ะ เหมือนเดิมผมยกให้เป็นอาจารย์ของผมนะผมเคยชนะมา
ใช่ไหมนนท์เคยต่อยกับ
เหมือนเดิมพี่เล็กกว่าเหมือนเดิม
เคยต่อยกันกี่ครั้งกี่ไฟ
สามครับ
เป็นไงบ้าง
โอ้แพ้หมด
ไม่เคยชนะเขาเลยก็ดูหุ่นดิดูดิ โอ้โห
สาม
ฮะ
พี่ผมดูคลิปของพี่เขาประจำนะ
ฮะ ใช่ไหม แกฉลามยกให้พระจันทร์ฉายเนี่ยเป็นอาจารย์เลย
ใช่ใช่ใช่
เข้ามา
ผมชอบอาวุธแกนะ
เรื่องยอมนะ
ทำไมถึงชอบคุณพี่อ่ะ
แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมแกถึงแพ้ผม
เออทำไมชอบพระจันทร์ฉายยังไง
<laughs> โอ้ผมชอบความเร็วของแก
ฝีมือความเร็วอะไรเงี้ย
ความเร็วตั้งแต่นู่น
อ๋อ
ผมดูตั้งแต่แกต่อยพลังพลนู่นแหละ
ตอนเด็กๆเลย
ครับ
15ป่ะ 115
ต่อยลาดเนินนะ
112 ครับ
12
ที่แตงท้ายๆพี่
อ๋อ
แซงยกห้าครับ
เออนั่นแหละ
แต่น้องก็ล่อพี่เขาซะเละเลยนะ
<laughs> ผมได้ใหญ่พี่ผมใหญ่
เละหล่อเหมือนเดิม
<laughs> สาวไฟไม่เคยชนะเลยเออใหญ่ใหญ่ใหญ่แล้วเป้าหมายหลังจากนี้น้องชายมองยังไงบ้าง
อะไรครับ
เป้าหมายหลังจากนี้มองยังไงบ้าง
ผมคิดว่าถ้าไม่มีโควิดนี่ผมน่าได้ต่อยต่อเนื่องมันก็ดีนะ
ก็ขอให้ได้ต่อยต่อเนื่องก็พอแล้วเนาะ
ร่างกาย ครับ
ช่วงนี้เนาะ
ครับแล้วก็ครับ
เออได้ต่อยได้ค่าตัวได้อัดฉีดอะไรก็ดีอ่ะ
แล้ว ครับ ครับ ขึ้นไปแล้วก็เต็มร้อยครับ
เต็มร้อยทุกไฟอยู่แล้ว
ครับ แต่ชนะก็อีกเรื่อง
เออโกเดะลูกพี่เราพูดอะไรกับเราบ้าง
ก็ แกก็พยายาม
ดูแลดีไหม
ดูแลครับ
ดูแลดีมากเนาะ
ดูแลเช้าเย็นอะไรแกก็ไม่ไปไหนเลยแก
ภูมิซ้อมเลยเหรอแต่แกมาเชียร์ไหมไม่ได้มานะ
ครับ ไม่ได้มาครับ
อ๋อ
มีแกติดธุระที่ครับ
อ่ะ ครับพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยครับ
ก็ ขอบก่อนอื่นขอบคุณไปยังโปรโมเตอร์ต้นสังกัดนะเฮียชุนนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมได้ชิงแชมป์นะครับ
ครับ อ่า
แล้วก็ขอบคุณนายหัวโคเรขอบคุณแฟนมวย FC พลันใจและ FC ฉลาม ขอบคุณมากครับ
โอเคครับขอบคุณครับ